สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับพี่น้องในช่องทาง YouTube ทุกท่านนะครับผมคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางนะครับนิเคอิเช้าบ่าย VIP แล้วก็หุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับงวดประจำวันที่ 22 นะครับเดือน 5 2567 นะครับผม ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับแอดขอฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกทุกครั้งนะครับแนวทางทุกๆแนวทางที่ผมลงในช่องทาง YouTube นะครับทำจากสูตรคำนวณนะครับมีหลุดแล้วก็มีเข้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ละครั้งนะครับ เด็กต่ำกว่า 18 ปีนะครับควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผมเนาะชื่นชอบในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับพี่ๆแล้วก็นะครับพี่ๆก็ เมื่อคืนนี้ก็มีพี่ๆสมาชิกคอมเมนต์มาเนาะก็น้องแอดขอชี้แจงก่อนนะครับแนวทางอย่างที่น้องแอดเคยแจ้งทุกครั้งนะครับก่อนลงคลิปก็คือว่า นะครับผมไม่ใช่ นะครับอาจารย์นะครับพี่ก็คือว่าเป็น เรียกว่าน้องแอดแอดมินนะครับก็คือเรามีสูตรคำนวณตัวเลขนะครับเนาะก็คิดคำนวณแล้วก็มาฝากพี่ๆสมาชิกนะครับไม่ใช่อาจารย์ที่จะรู้ว่าแนวทางตัวเลขนะครับจะออกตัวไหนนะครับพี่ๆเนาะชื่นชอบนะครับแล้วค่อยตามนะครับไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับพี่ๆเนาะก็เป็นความชอบของแต่ละบุคคลนะครับพี่ๆสำหรับแนวทางของเราเมื่อวานนี้ ในรอบ VIP นะครับในรอบ VIP เช้าผมให้0กับ6ไปผลที่ออก197 96นะครับพี่ๆของเรา96ไม่มีเนาะให้68มา96นะครับ ก็ใครรูดที่6นะครับเข้าไปที่96นะครับผมเนาะมาสายรูดนะครับรอบเช้าส่วนรอบบ่ายให้8กับ2รูด8ผลที่ออก705กับ44นะครับ เน้น84เนาะก็มา44ซะงั้นนะครับพี่ๆในรอบบ่ายนี่หลุดไปนะครับ VIP ส่วนแนวทางในรอบหุ้นปกตินะครับ เช้าผมให้1กับ8นะครับผลที่ออก591กับ23นะครับ นะครับพี่ๆเนาะ ก็ให้13นะครับมา23นะครับ ให้91ให้81เนาะให้1กับ8มา91นะครับผมเนาะ ก็มาเป็นเพียงแค่เลขเด่นนะครับพี่ๆ ใครเอา1ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่91นะครับมาเด่นรองเนาะส่วนในรอบบ่ายนะครับให้6กับ9ผลที่ออก69375นะครับพี่ๆในรอบบ่ายเนี่ยเสียดาย3ตัวนะครับถ้าเกิดผมเน้น93เนี่ยไม่แน่อาจจะมีลุ้น3ตัวตรงนะครับเนาะผมให้691เนาะอันนี้693นะครับ ใครรูดที่9นะครับเข้าไปที่93ตรงๆนะครับเนาะอย่างที่บอกเสียดายที่ไม่ได้เน้นให้นะครับพี่ๆ ท่านใดที่มีโชคก็ยินดีด้วยนะครับในรอบบ่าย ส่วนแนวทางของวันที่22นะครับพี่ๆวันที่22เรามาดูในรอบ VIP ก่อนนะครับ ในรอบ VIP นะครับ ผมได้เลข2กับ เลข6นะครับสายรูดให้ไปที่เลข2นะครับผม 21 27 29 นะครับ 61 62 67 3 ตัวนะครับ 629 นะครับผม ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ส่วนในรอบบ่ายให้ 0 กับ 4 นะครับพี่ๆสายรูดให้ไปที่เลข 0 นะครับ 02 นะครับผม 06 07 40 45 47 นะครับ 3 ตัว 407 นะครับผม นะครับอันนี้ในรอบ VIP นะครับผมเนาะท่านใดชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ในรอบ VIP นะครับก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับพี่ๆส่วนแนวทางในรอบ ปกตินะครับ ในรอบปกติ หุ้นรอบปกติ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผม ในรอบหุ้นปกตินะครับเช้าเนี่ยผมได้เลขพี่น้องนะครับก็คือเลข6กับเลข5นะครับ6กับ5เนาะ สายรูดผมให้ไปที่ เลข5นะครับ52 54 59 62 64 69นะครับ3ตัวนะครับ6 5 9นะครับผม ก็ประมาณนี้ ส่วนใน รอบบ่ายนะครับ ในรอบบ่ายเด่น3กับเด่น6นะครับพี่ๆสายรูดให้ไปที่เลข6นะครับรอบบ่าย34 37 38 64 67 69นะครับ3ตัวให้ไป ที่364นะครับในรอบบ่ายเนาะ 64 67 นะครับพี่ๆแล้วก็ 37 นะครับ เดี๋ยวนะครับผมขอขยับกล้องขึ้นนิดหนึ่งนะครับ นะครับผมแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆท่านใดชื่นชอบในรอบ VIP หรือว่าในชอบ รอบปกตินะครับหุ้นปกติก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาได้นะครับเนาะ ไม่ชอบนะครับสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับพี่ๆเนาะก็ไม่ต้องตามผมทุกรอบนะครับเอารอบที่ตัวเลขโดนใจพี่ๆสมาชิกนะครับวันนี้ขอให้พี่ๆสมาชิกท่านใดที่เข้ามาติดตามแนวทางนะครับขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะเนาะสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ